สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ มาพบพ่อกับพี่กับน้องอีกแล้วครับ รอบนี้มาตีห้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับพี่น้อง ย่ามช่องโชคดีดอน ยูทูบ เฮาขึ้น คลิปใหม่เทื่อใด พี่น้องก็สิได้เห็นคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องครับ คันอยากซอยสนับสนุนช่องกับบ่ยากครับ ไปกด คำอธิบายใต้คลิปนี้กดฟังเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนมือละครั้ง ก็สิขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ มื้อนี้พ้อกันสิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เงินไร่ละพันชาวนาคือมิตรจิรีแท้เนาะพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจังไดเดี๋ยวฟังรายละเอียด นะครับอสมก็คือกันมิตรจิรี ในขณะที่เงิน สองพัน ศูนย์เด็กเล็กคืบหน้าครับใกล้สิจ่าย เป็นแนวใดฟังครับ เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่นก็ได้มีหนังสือ ด่วนที่สุดมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เรื่อง แนวทางการดำเนินตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ อันจ่ายเด็กน้อย จ่ายผู้ปกครองเด็กน้อยนักเรียน สองพัน นั่นแหละครับเด็กนักเรียนที่เรียนศูนย์เด็กเล็ก สังกัดอปทอบตเทศบาลนี่แหละครับ สิบห้าส่งหนังสือ ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานมาให้จังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็สิมอบเรื่องให้กับ ท้องถิ่นจังหวัดนะครับ หน่วยงาน ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด ได้รับทราบเสร็จแล้วท้องถิ่นจังหวัดก็ คงสิ ทำเป็นหนังสือประสานงานออกมาอบตเทศบาลที่มีศูนย์เด็กครับ หลังจากนั้น ก็คาดว่าจากนี้เป็นต้นไปไปหาสิ้นเดือน สิ้นเดือนตุลาเนี่ยแหละครับ ก็ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับ ก็สิได้รับนโยบายรับเรื่องจาก อบตหรือว่าเทศบาล นะครับ ก็สิมาชี้แจงทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมีการให้ ผู้ปกครองนักเรียนเด็กเล็กเนี่ยครับกรอกแบบฟอร์ม หนังสือแสดงความประสงค์ในการรับเงิน ครับโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานี่แหละครับก็ไปกรอกรายละเอียดลง อ่าก็คงสิมีเรื่องบัตรเอกสาร บัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครองผู้สิรับเงินนะครับ สำเนาบัตรสำเนาเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยครับ ผู้ใดบ่มีบัญชีธนาคารกับกรุงธนาคารอื่นก็ได้ นะครับ นอกจากนั้นก็อาจสิเป็นผู้ใดสิขอรับเป็นเงินสดบ่มีบัญชีธนาคาร ก็ไปแจ้งเพิ่นก็ลงแบบฟอร์มนี้ คาดว่าศูนย์เด็กเล็กนี่สิเอิ้นพอพ่อแม่ผู้ปกครองไปเฮ็ด ภายในนี่แหละครับภายในบ่เกินสิ้นเดือนตุลาคมนี่แหละครับ นี่แบบฟอร์มมันเป็นจังซี่ครับ ซึ่ง ก็ขออธิบายว่าหลังจากศูนย์เด็กเฮ็ดแบบฟอร์มนี้แล้ว ลงชื่อไปแสดงความประสงค์สิรับเงินนะครับ ก็ ทางศูนย์เด็กเพิ่นก็สิรวบรวมใบอันนี้ล่ะ ส่งให้อบต.หรือส่งให้เทศบาลก็ขึ้นอยู่กับว่าศูนย์เด็กนี่ สังกัดอยู่เทศบาลใด อบต.ใดครับก็ส่งเรื่องไป นะครับอ้าวพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าฟังข่าวเบิ่งเพิ่นสิเอิ้นไปเฮ็ดตัวนี้มื้อใด หลังจากเฮ็ดตัวนี้ไปแล้วก็รอรับเงินเท่าแล้วบัดนี้ ซึ่งการรอรับเงินเพิ่นสิโอน ผู้ที่ทำหน้าที่โอนเนี่ยก็คืออบต.ถ้าเป็นศูนย์เด็กใดสังกัดเทศบาลก็เป็นเทศบาลผู้โอน การโอนนี่ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใดนี่ ใส่บัญชีธนาคารกรุงไทยสิได้ไวครับ โอนหนึ่งวันก็ได้รับเงิน แต่ว่าถ้าเป็นธนาคารอื่นบัดนี้ ต่างธนาคารบ่เป็นธนาคารกรุงไทย ใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันเด้เงินยังสิเข้าบัญชี ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองรายใดบ่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยก็บ่มี บัญชีธนาคารอื่นก็บ่มี ก็ต้องขอรับเป็นเงินสดเพิ่นก็สิจ่ายเป็นเงินสดให้ อบต.หรือเทศบาลนั่นนั่นก็สิจ่ายเป็นเงินสดให้บ่แม่นศูนย์เด็กได้จ่ายเงินอบต.เทศบาลครับเป็นผู้จ่ายเงิน เพิ่นก็สินัดจ่าย นะครับเอาละครับ คาดว่าจะจ่ายได้ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าแต่ละอบต.หรือแต่ละเทศบาลนี่ สิจ่ายบ่พร้อมกันนะครับแต่ว่าทาง กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่นก็สั่งการมาแต่กรมเพิ่นว่า ต้องจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายน จากนั้นก็รายงาน ภายในไม่เกินยี่สิบห้าพฤศจิกายนรายงานเข้าไปจังหวัด จังหวัดท้องถิ่นจังหวัดเพิ่นก็สิรายงานไปกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นรวบรวม จากการดำเนินงานของอบต.เทศบาลแต่ละแห่งนี่ ก็ รายงานกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไปเห็นหน้าเห็นหลังว่าสิได้เงินประมาณต้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็บ่เกินสิบห้าพฤศจิกา เพิ่นเร่งรัดให้จ่ายให้แล้วเบิดนะครับ เอาละครับเพื่อความสะดวกครับพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าอยากได้เงินไว เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยผู้ใดบ่มีครับไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย แต่ว่าถ้าผู้ใด บ่ ไปเบิดบ่ได้ มีบัญชีธนาคารอื่นอยู่ก็ใช้ได้คือกันแต่ว่ามันสิได้เงินช้า นะครับมันต่างธนาคารใช้เวลา สามถึงเจ็ด วันในการโอน แต่ว่าถ้ากรุงไทยเนี่ยโอนมื้อไหนเข้ามื้อนั้นปั๊บโลดแต่เด้ ถ้าเป็นเงินสดก็สินัดมื้อจ่ายอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ก็คือความคืบหน้า เงินศูนย์เด็ก สองพัน ผู้ปกครอง ถ้ามีลูกเรียนหนึ่งคนก็ได้ สองพัน ถ้ามีลูกเรียนศูนย์เด็กพร้อมๆกันสองคนก็ได้ สี่พัน ทำนองไหนครับ สองพัน ต่อนักเรียนหนึ่งคน รอรับครับรอรับการประสานงานจากอบต.หรือเทศบาลหรือศูนย์เด็กครับ พี่น้องพ่อพ่อแม่พี่น้องก็คงสิฮู้จักวันจ่ายเงินจากเจ้าหน้าที่เพิ่น ซึ่งตามข่าว น่าจะจ่ายได้ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนและไม่เกินสิบห้าพฤศจิกายนน่าจะจ่ายได้แล้วเสร็จเพราะเพิ่นสิรายงานไป เบื้องสูงไปถึงกรม หน่วยงานที่เป็นผู้บังคับบัญชาเพิ่นอีกตัวหนึ่งคือกรม ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นอีกตัวหนึ่งรายงานไปหน่วยงานระดับสูงขึ้นไปหันกว่าหันครับ อ้าวนี่ก็คือศูนย์เด็กคืบหน้าไปมากแล้วครับ บาทนี้มาเว้าเรื่องเศร้าให้เศร้าหน้าเฮาบาทนี้มิดจีรีครับพี่น้อง รายละพันก็ดีประกันรายได้เขานี่ก็ดี คำว่ามิดจีรีเนี่ยมันคือหยังครับ มันคือข่าวบ่มีเลย อ่าสื่อกระแสหลัก ก็ดีสถานีโทรทัศน์จานดาวเทียมก็ดีนะครับ เว็บไซต์ข่าวดังๆที่เขาติดตามข่าว อย่างแม่นยำเกาะติดข่าวแล้วทำข่าวหาอ่านอยู่เว็บไซต์ใดก็บ่มี บ่มีว่าอย่างไรครับ ไม่มีว่าวันที่สิบเก้าตุลาคมนี่ ซึ่งเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ สวยมากนี่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ครับพี่น้องประมาณสามโมงเช้าเก้านาฬิกามื้อนี้ล่ะครับ คาดว่าเก้าโมงกว่านี่ละ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีใดมื้อนี้สิบเก้าตุลาคมนี่ เมื่อประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ เพิ่นก็สิประชุมไปตาม วาระของเพิ่นมีงาน บริหารบ้านเมืองไปมีแนวใดประชุมกันไป นะครับ แต่ว่า เรื่องที่เศร้าให้เศร้าหน้าอยากฟังอีหลีนี่ก็คือ ไปจะได้เงินรายละพันนี่เสนอเขาบ่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมื้อนี้นี่สิบเก้าตุลาคมนี่เอาเงินโครงการประกันรายได้ ทำนองนี้นี่ สิเสนอเขาไปบ่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ครับ ถ้าเสนอเขาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพี่น้องก็สิได้เฮแล้วครับช่วงบ่ายมื้อนี้บ่ายวันที่สิบเก้านี่เพราะว่าถ้าฟังข่าวมาแล้วคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนี่ก็เริ่มเฮ เป็นหยังจังเฮดีใจแล้วครับว่าสิได้เงิน ส่วนวันจ่ายก็สิตามมาที่หลัง บ่ว่าสิเป็นประกันรายได้เข้าหรือว่าไร่ละพันหมู่นี่สิตามมาที่หลัง คันเพิ่นเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติหมู่นี่เด้ แต่ว่า เท่าที่จอบเบิ้งนี่ สื่อกระแสหลักทีวีดาวเทียมต่างๆเว็บไซต์มิดจิลี บ่ลงข่าวพ่อมิด บ่ลงข่าวว่าวันนี้เคาะ ชาวนามีลุ้นทำนองนั้นมิดจิลีอยู่ครับโอ้ยก็จักว่าวันที่สิบเก้าตุลาคมนี่ เงินไร่ละพันเงินประกันรายได้เท่าให้ชาวนาสิเข่าคอรมอบ่น้อ ก็ขอเป็นกำลังอกกำลังแรงใจให้พี่ให้น้องชาวนาเฮาเด้อครับ ตอนนี้ฮู้จักว่าราคาข้าวบ่ค่อยดีเลย คันรัฐบาลนั่นจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวก็ดีหรือว่านั่นจ่ายไร่ละพัน ซอยเกียค่าเกี่ยวข้าวซอยลดต้นทุนปลูกอิหยังหมู่นี่ก็ โอ้ย ระยะนี้เท่าให้ชาวนาก็แห้งเหี่ยวแล้วครับเอาเป็นกำลังใจให้กันและกันรอฟังข่าวครับ ถ้ามันมี เรื่องนี้เสนอเข้าในการประชุมคณะรัฐมนตรีก็สิเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในช่วงบ่าย นะครับติดตามข่าวอยู่ครับ ในขณะที่อสมก็มีจีรีคือกันเนี่ยข่าวบ่องใดก็บ่ออกข่าวเลย บ่ออกข่าวหมายความว่าไม่ออกข่าวว่า วันนี้นี่วันที่สิบเก้านี่ จะมีเรื่องเสนอ จ่ายเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดสิบเก้า ให้อสมหรือเปล่ามิดจีรีครับไปหา เฟซบุ๊กใดเพจใด หรือแม้กระทั่งสำนักข่าวใหญ่ๆดังๆ สื่อ ทีวีจานดาวเทียมสื่อกระแสหลักมิดจีรีบ่ออกข่าวมิดจีรีไปเลยห่วยเป็นตาตกใจแท้ สิได้บ่นอบาดนี้นะครับ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องที่มา เว้ามาจากโซพีสู่น้องฟังเศร้ามื้อนี้ตีห้า ก็มารายงานสถานการณ์ให้ทราบว่า มันมิดจีรี มิดจีรีเรื่องของชาวไร่ชาวนา กับอสมนะครับ แต่ว่าในความมิดจีรีของมันนี่แหละมันก็บ่แน่ดอกมันอาจสิเข้า เรื่องไหนเรื่องนึง ก็ได้ เฮาก็บ่จักนะครับ หรือว่ามันสิเข้าทั้งสองเรื่องก็แห้งดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศ อ่า ทุกภาค อสมทุกหมู่บ้าน ทุกจังหวัดทั่วประเทศก็รอฟังข่าวอยู่ว่าเจ้าของสิได้อีกบ่สามเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาครับหกสี่ ครับคลิปนี้ก็มาเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พี่น้องอสมเฮาครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาเป็นกำลังใจให้มีกำลังใจ นะครับแล้วก็รอฟังข่าว ก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาได้ข่าวดีครับมื้อนี้ เฮาก็อยากเอาข่าวดีๆมาให้พี่น้องฟังเสียอยู่ครับ เอาส่วนมันสิดีหรือบ่ดี ภาคบ่าย สามบ่ายสี่มื้อนี้มาพ้อกันใหม่สิบเก้าตุลาหกสี่นี่สิได้เอาผลการประชุมคณะรัฐมนตรีมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าไผได้ระวังอสมมื้อนี้ ชาวนาบ่ได้หรือว่าได้ ทั้งสอง ก็สิได้แสดงความยินดีสิได้เฮร่วมกันครับเอาละครับก่อนจากการเศร้ามื้อนี้ครับขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องขอให้โชคดีขอให้หมานเด้อครับมื้อนี้ ก็ฟังเพลงครับ จักและจังปิดคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่มาเว้ามาจากันแล้วมาฟังคลิปจนจบ ก็ อยากให้พี่ให้น้องมี ความหมานนะครับบ่นี้บ่ว่าสิเป็นอสมเป็นชาวนาขอให้มันหมานขอให้โชคหมานขอให้เรื่องนี้ถูกเสนอเข้าที่ประชุมรัฐมนตรีขอให้ได้เงินกันครับ ลาไปก่อนครับเราพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเด้อครับ สวัสดีครับ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนห่างกันสุดคำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกันคำคุณรำพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัก คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หน ใด